สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เช้านี้นะครับ เจอกับเซลล์ปุ๊โตโยต้าป้ายแดงพาชมรถส่งมอบตอนเช้านี้ครับ มาชมคันแรกก็จะเป็น Toyota Veloz ครับ รถเจ็ดที่นั่งขนาดกระทัดรัดและประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชมภายในกันดู นี่เลยฮะเจ็ดที่นั่งสามแถวครับ นั่งสบายกันแน่นอนครับ ทั้งครอบครัวกันเลยนะฮะราคาตอนนี้ค่อนข้างมีโปรโมชั่นดีมากนะครับ มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์กันถึง เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยทีเดียวเชียว inbox ส่วนตัวเข้ามาครับ เดี๋ยวเซลล์ปุ๊แนะนำตัวเลขให้คำนวณตัวเลขให้นะครับสำหรับรุ่นนี้เวลอสนะครับ รุ่นต่อไปนะครับจะเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับ รุ่นนี้ก็เป็น Eco Car อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยนะวันนี้ก็มีส่งมอบอีกหนึ่งคันสีขาวด้วยนะครับ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้เลยครับสำหรับคันนี้นะฮะจัดหนักจัดเต็มกันจริงๆครับ พร้อมล้อแม็ก อย่างสวยงามแต่งรอให้แล้วนะครับเจ้าของเห็นแล้วดีใจชื่นใจกันแน่เลยครับ รูปหล่อมากครับสำหรับ Yaris Ativ สำหรับ Yaris Ativ นะครับ ตอนนี้แรงสุดก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวดนะครับ รุ่นถัดไปนะครับ วันนี้อีกคันหนึ่งครับ Fortuner Leader G นะครับ พร้อมส่งมอบแล้วเช่นกันครับ มาแบบแต่งหล่อเดิมๆนะครับ หน้าตาเดิมๆครับคันนี้หล่อตามรุ่นอยู่แล้วครับสำหรับ Fortuner นะรุ่นถัดไปนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับเป็น Legender นะครับ แต่มีการปรับแต่งด้านหน้าให้เป็น จี อาร์ Sport อย่างหล่อเลยครับคันนี้ไฟหน้าก้างปลาโลโก้หน้าเป็นโลโก้แก้วนะครับ พร้อมช่องลมแบบโลโก้ จี อาร์ Sport มีครบ นี่เลยสำหรับเช้านี้นะครับ รอส่งมอบกันแล้ว ครับยินดีกับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้สมาชิกใหม่ต้อนรับสมาชิกใหม่กันทุกคันด้วยนะครับ สนใจติดต่อเซลล์ปุ๊โตโยต้าป้ายแดงได้เลยนะครับ